นี่เบิ่งปลานิลใหญ่ บ่าวเอหว่านแหพอได้กินแลงครับพี่น้องมีหอดปลาเพี้ยน แล้วก็ปลานิลนี่ปลานิลแมนนี่บักใหญ่เลยนะครับผม เมนูไหนดีครับ เออนี่ ก็เลี้ยงไว้พอได้อยู่ได้กินนะครับแหล่งอาหารของบ้านสวนเฮา ครับบ้านสวนโฮมฮักตะวันงามฟาร์มมิ่งครับนี่เบิ่ง เป็นแหล่งอาหารที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เราขุดบ่อแล้วก็เอาไว้กักเก็บน้ำแล้วก็เอาไว้เลี้ยงปลาด้วยนะครับ ถือแหครับปลานิลแม่บักไงเลยพี่น้อง ยังสดๆอยู่นะครับนี่ยังดิ้นนาวๆดิ้นนาวๆเลยพี่น้องเอ้ย มีปลานิลแม่บักไงครับนี่เบิ้ง เบิ้ง ปลานิลซีพีปลานิลหมัน เออเบิ้ง ตัวบักเป้งเลยพี่น้องครับ แล้วก็ปลาตะเพียนอ้วนๆนี่พอได้อยู่ได้กินครับผม พอได้อยู่ได้กินครับนี่ได้อาหาร นี่ แล้วแรงแล้วง่ายหลายมืออยู่นะครับ พี่น้องครับนี่ แหสิบสองศอกนะครับบ่าวเอหว่านเป็นแหเอ็น แหเอ็นฟันนะครับนี่สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่บ้านสวนโฮมฮักตะวันงามฟาร์มมิ่งครับ มื้อนี้บ่าวเอหว่านแหครับพี่น้องเสียดายเสียดายตอนหว่านแหตอนห่าวขึ้นบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่ามันฝ่าวมันรีบมันจุมันจะครับพี่น้องครับมันฝ่าวหะนะ เบิ่ง หว่านขึ้นมาได้ปลานิลสี่โตครับผมโตบักใหญ่เลย ใหญ่กว่าฝ่ามือเบิ่งเบิ่งฝ่ามือบ่าวเอนี่ใหญ่ว่ามันฮอบบิทแล้วเด้ปลานิลยังใหญ่กว่าอีก <laughs> นี่พี่น้อง เอ้ย ได้หลากหลายเมนูเลยนะครับเอาพี่น้องรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ คอมเมนต์มาบอกแน่ปลานิลตัวใหญ่ๆแบบนี้เมนูไหนได้บ้างนะครับพี่น้องครับแนะนำบ่าวเอแนเดอร์หาลังเคียกาไดเลี้ยงมาแบบว่า หัวอาหารก็ให้บ้างนะครับ ย่ามมีงบหะนะ เอออันย่ามบ่มีงบก็ให้เพิ่นกินหญ้ากินผักบุ้งกินผักกินแหนแดง กินพืชน้ำนะนะเพราะว่ามันเป็นปลากินพืชครับพี่น้องครับปลานิลแบบนี้เป็นปลากินพืชแล้วก็ปลาตะเพียน นะครับอู้บ่แม่นสิแม่ไข่บ่ครับนี่พี่น้องครับ หว่านแหห่าวขึ้นมาบางยาหั่น บ่แม่นสิได้แปะสี่กิโลห้ากิโลพุ่นบ่ครับร่วมกันนี่ โอ้หมานอยู่ครับพี่น้องครับบ่หมานจะได้กับปลาเลี้ยงไว้อยู่เฮียนคักๆกระดอกกระเดียเนาะ เบิ่ง พอมาเบิ่งโตบักอย่างไง เบิ่งให้จักให้เจ้าของปลาเพิ่นมาเบิ่ง ซ้ำปลาเขาขายในตลาดพุ่นเด้เนาะ
เออ
เออ โตบักใหญ่เด้
ออก มันออกลูกแล้วมัน
แม่นบ่มันออกแล้วบ่ ปลาเก่าหรือปลาใหม่คือจังใหญ่ดีแท้
ปลาที่พี่เลย
เนาะ นั่นกับในร้านนี่ล่ะ มันเป็นอันสีมนๆสีดำๆนี่ปลาปลานิลมันนั่นล่ะ ค่าปลานิล จิรดามันจะออกเหลืองๆใต้ข้างจะเป็นเหลืองๆนะครับ แต่นี่มันเป็น แอบแดงๆแล้วก็ดำๆโอ้นี่แหละครับสร้างแหล่งอาหาร หมองอยู่หมองกินเฮา เอาครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวเอบ้านสวนโฮมฮักตะวันงามฟาร์มมิ่ง เพื่อได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปในเด้อครับพี่น้องครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ